สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ นาย Sittichok ทิมศรีกำครับ แต่ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ครับ วิทยาเขตวังไกลกังวลนะครับ เรียนอยู่คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีครับ สาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนครับ วันนี้เราจะมาเข้าสู่รายการนะครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> เราจะมาแนะนำพรีเซนต์เรื่องละครโทรทัศน์ครับ มีใครรู้หรือเปล่าครับว่าละครโทรทัศน์ครับ เกิดขึ้นมาหรือว่า เป็นเรื่องราวขึ้นมาได้อย่างไร อาจจะไม่รู้นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกหรือแถลงไขให้ฟังนะฮะ ละครโทรทัศน์นะครับ ละครโทรทัศน์ครับเป็นรายการหนึ่งรายการครับ ที่มันไม่รวมเกี่ยวกับพวกข่าวหรือว่ากีฬาเกมโชว์ เรียลิตี้โชว์ หรือรายการอะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับ เพราะว่า ละครโทรทัศน์ครับ จะมีเรื่องราวหรือว่าบทประพันธ์ที่มีผู้แต่งขึ้นมานะครับเป็นเน้นความเป็นมากมายหลายตอนนะครับ นิยมชมกันในเคหสถานครับผม นี่ก็ผ่านไปนะครับ เราจะมาพูดถึงอิทธิพลของ โทรทัศน์และละครโทรทัศน์นะครับ อิทธิพลของโทรทัศน์นะครับ จะมีผู้ให้การสนับสนุนเป็นจำนวนมาก เพราะว่า โทรทัศน์นั้นนะครับ เปรียบเสมือนทั้ง วิทยุ เปรียบเสมือนทั้งหนังสือพิมพ์ แล้วก็ภาพยนตร์นะครับ เพราะว่า โทรทัศน์นั้นจะได้ยินทั้งภาพและเสียงมาพร้อมกันครับผม ละครโทรทัศน์ครับ ผู้ชมก็จะให้ความนิยมเป็นจำนวนมากเหมือนกัน เพราะว่าในละครแต่ละเรื่องนะครับ จะมีความน่าลุ้น ความน่าติดตามชมที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ผู้ชมที่จะชอบแนวไหนนะครับ เพราะว่าโทรทัศน์นั้นจะแบ่งได้ทั้งละครน้ำเน่า แอคชั่น รักหวานหวาน ตลกเฮฮาหรือว่า อื่นอีกมากมายนะครับ แล้วแต่ผู้ประพันธ์ขึ้นมานะครับ เราก็จะมาพูดถึง ละครโทรทัศน์ในประเทศไทยครับ ละครโทรทัศน์ในประเทศไทยตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วง prime time ครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่ามีบทประพันธ์คนประพันธ์ขึ้นมาหรือว่า ละครมากมายนะครับ มีใครรู้หรือเปล่าครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ฝั่งผมอยู่นะครับ มีใครรู้หรือเปล่าว่าละครโทรทัศน์เรื่องแรกคือเรื่องอะไรครับ อาจจะไม่รู้นะครับ <laughs> ถือว่าเป็นแค่ความรู้นะครับ ละครโทรทัศน์ครับ เรื่องแรกของประเทศไทยเลยนะครับ ชื่อว่าเรื่องสุริยานีไม่ยอมแต่งงานครับผม เป็นบทประพันธ์ของ นายรำคาญ หรือประหยัดนาคนาคครับ อ่ะเรื่องที่2นะครับ ชื่อเรื่องว่า ดึกเสียแล้วครับ เป็นบทประพันธ์ของนางอุญญสาเพลิงธรรมครับผม แล้วจะถามอีกว่าทั้งสองเรื่องนี้นะครับ ได้ออกอากาศในช่องอะไร ให้เวลาคิดอยู่ในใจนะครับ ถ้าไม่รู้ ผมจะบอกให้เลยนะครับ ทั้งสองเรื่องนี้นะครับ ได้ออกอากาศในช่อง 4 บางขุนพรหมนะครับ เราจะพูดถึงละครโทรทัศน์ในปัจจุบันนี้นะครับ มันก็มีมากมายนะครับ ทั้งช่อง 3 ช่อง 5 นะครับ เป็นช่วง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นช่วงที่ว่า บทละครโทรทัศน์จะได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับตอนนี้ก็จะมีเรื่อง รักเกิดในตลาดสดนะครับ เรื่องนี้ชอบมากครับ เพราะว่าเป็นละครที่ตลกขบขันและเฮฮาครับ ผมก๊อฟนาย Sittichok ทิมศรีกรรมนะครับ ก็จะขอจบการรายงาน เรื่องละครโทรทัศน์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ